สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ ที่กำลังมองหารถในราคา 700,000 บาท เอาไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขาย บรรทุก ครอบครัว หรือท่องเที่ยวนะครับ ตอบโจทย์ในทุกๆด้านนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมว่าเป็นรถรุ่นอะไร ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อันนี้นะครับที่เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นรุ่น Mega Cab Plus Mild Clean Diesel เครื่อง 2.4 นะครับ สวยงามครับนี่ครับ อันนี้เลยราคา 700,000 กว่าบาทนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆได้ก็คือเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มี daytime มีไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ออกแบบมามีคอนเซปต์อยู่นะครับ คอนเซปต์เรียกว่า Advanced Dynamic Shield นะครับ ซึ่งมาจากเจ้า Pajero Sport นั่นเองนะครับ ภายนอกออกแบบมาแข็งแกร่งดุดัน บึกบึน ตามสไตล์มิตซูแม็กตัวนี้ที่ให้มานะครับ ดูสวยงาม แล้วก็แข็งแกร่ง ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อที่ให้มาเนี่ยมีตั้งแต่ตัวเริ่มเลยจนถึงตัวท็อปเลยครับ ทำให้รถดูสูงแล้วก็ใหญ่มากขึ้น กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบโครเมียม พับไฟฟ้าอัตโนมัติ แล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมเหมือนกันครับ ไฟท้ายมาพร้อมไฟ LED มีลวดลายเส้นสายแบบสไตล์มิตซู ฝาท้ายให้มาเป็นมือเปิดโครเมียมครับ มาพร้อมกล้องถอยหลัง และยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ครับ ในส่วนของกระบะท้ายนะครับ จะมีความกว้างประมาณ 1.4 เมตรครับ ความยาว 1.8 เมตร ความลึกอยู่ที่ประมาณ 50 เซนติเมตรครับ เหมาะสำหรับบรรทุกครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ ภายในตกแต่งด้วยสีดำ มีช่อง USB ด้านหลังสำหรับคนนั่งครับ ตรงนี้ทางมิตซูให้มาถึง 2 ช่องนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในของเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab Plus นะครับ เครื่อง 2.4 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับ ทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์ Mild Clean Diesel แรงม้าอยู่ที่ 181 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรครับ เครื่องยนต์ตัวนี้น้ำหนักเบา เป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ ช่วยให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ให้มาแบบเดียวกับ Pajero เลย ทำให้เรารู้สึก feeling เหมือนการขับ Pajero ครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ยครับ ให้มาทั้ง 2 ลูกเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่ครับ เนื่องจากเป็นรถตัวสูงทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะมาลองเรื่องของอัตราเร่งเบื้องต้นกันนะครับ อัตราเร่งในการ แซงเจ้าตัว Mitsubishi TRITON เนี่ยครับ มันมี แรง torque แค่ไหนครับ ช่วงจังหวะแซงแล้วก็เรื่องของเสียงที่จะปะทะตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเหยียบเร่งแซงให้ดูนะครับ 1 2 ไป อันนี้ผมใช้เกียร์ 3 นะครับ ก็การแซงไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยเลยครับ เพราะด้วยแรงบิด 430 นิวตันเมตรที่ 1,500 รอบทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้สามารถเร่งแซงได้อย่างง่ายดายครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปออกต่างจังหวัดได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบอัตราการออกตัวที่0ถึง100 วัดด้วย GPS นะครับ อัตราการตอบสนองแต่0ถึง100 นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ลากเกียร์ที่รอบสูง อัตราการเร่งเนี่ยที่วัดออกมาได้นะครับประมาณ 10 วิปลายๆครับ ก็คือเร่งดีไวเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบรรทุก เดินทางต่างจังหวัดใช้ในครอบครัว ผมคิดว่ามันตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้าน จากที่ผมได้ทดลองขับมาสักพักนะครับ สัมผัสได้ถึงความนุ่มในการเปลี่ยนเกียร์ ซึ่งทางมิตซูเนี่ยครับเขาเรียงเกียร์มาได้ชิดมากครับ สามารถเข้าได้อย่างแม่นยำในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าคุณผู้หญิงก็สามารถขับได้ เพราะพวงมาลัยรุ่นนี้ไม่หนักจนเกินไป วงเลี้ยวแม่นยำ เกียร์เข้าง่าย อย่างที่ผมอธิบายไปในขั้นต้นครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi TRITON ที่เขาให้มาคือ 1 เลยนะครับ ระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ระบบ ABS เนี่ยทำหน้าที่ยังไงล่ะครับ ก็คือ สมมุติว่า จะเบรก นะครับ เราเนี่ยกระแทกเบรกไปอย่างรุนแรงเนี่ย ปกติแล้วล้อมันอะถ้าไม่มีระบบ ABS นะครับ มันจะล็อกทันที ระบบอันเนี้ย ทำมาเพื่อไม่ให้ล้อล็อกขณะเบรกก็คือ มันจะทำให้รถไม่ลื่นไถลครับสำหรับ ABS ต่อมานะครับ ระบบ EBD ระบบกระจายแรงเบรก ระบบกระจายแรงเบรกเนี่ย เวลาเรากระแทกเบรกไปแรงๆนะครับ แรงเบรกเนี่ยจะไปกระจายทั้ง 4 ล้อทำให้รถไม่เสียการทรงตัว BA นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก ระบบเสริมแรงเบรกตัวนี้ หน้าที่ของระบบตัวนี้นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ผู้ขับขี่เหยียบเบรกกระทันหันครับ ระบบจะไปสั่งให้ฉีดน้ำมันเบรกให้เร็วที่สุดทำให้ระยะเบรกสั้นลงหรือสั้นที่สุด BOS นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์ เจ้าระบบตัวนี้ครับ คือระบบที่คอยตัดกำลังเครื่องยนต์ ในกรณีที่ผู้ขับขี่ เหยียบคันเร่ง และเหยียบเบรกพร้อม ๆ กันนะครับ ตัวระบบก็จะทำการตัดกำลังของเครื่องยนต์ ไม่ให้รถมันกระชากหรือพุ่งขึ้นไปครับ ในส่วนของช่วงท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้จะเหมาะสมกับลูกค้าทุกกลุ่มอาชีพ ทุกการใช้งาน ซึ่งนั่นก็เพราะราคา option ของทางมิตซูที่ให้มาครับ สมรรถนะการขับขี่ option และสิ่งอำนวยความสะดวกบวกกับการรับประกันสำหรับเจ้าไททันจะรับประกันถึง 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตรครับ ใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม รายละเอียดในการออกรถ เอกสารต่างๆ ข้อมูลตัวรถโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้นะครับ มีที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาสำหรับลูกค้าท่านใด ที่อยากทดลองขับ สามารถทดลองขับได้ที่มิตซูบิชิสาย 5 สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้เราไปรีวิวรถรุ่นไหนของค่ายมิตซูหรือเอารถไปทำอะไร มีคอนเทนต์อะไร คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ